สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกหนึ่งสองของบ้านมุงพระเครื่องแล้วนะครับ มีพระสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอพร้อมรายการของสะสมอีกหนึ่งรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์บ้านมุงพระเครื่องมีไลน์ชื่อหมูนะครับ แอดไลน์นี้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับเป็นของตีสี่เลทยังไงไม่เกินตีสี่ครึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกหนึ่งสองนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวปรับกล้องนะนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะสวยงามลงรักนะครับลงรักด้านหน้านะครับ มีรูพุนตามธรรมชาตินะครับผ่านการใช้มานะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จนะครับรายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับอันนี้พิเศษตรงที่เป็นสองหน้านะครับ เนื้อจัดดีนะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดนะครับแก่ผงนะครับเนื้อเป็นจ้ำๆเลยนะครับ รายการที่สอง รายการที่สาม ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับพระออกจะบางๆนิดนึงเนื้อค่อนข้างจัดนะครับพระองค์นี้นะครับ รายการที่สี่ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ แต่อันนี้ เป็นสมเด็จมียันแบบนี้เขาเรียกสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จยันวานะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเป็นพระวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระมีความเก่านะครับ รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับออกเหลืองนิดๆนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จรุ่นใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับเป็นเนื้อผงออกน้ำมันนิดนะครับ ด้านหลังก็เลยนี่นะครับ อนุสรณ์นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ปีนะครับวัดพิกุลทองนะครับนี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สิงห์บุรี รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญบ้างนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ หลวงปู่เพิ่มเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ ถ้าเขาบอกพูดผิดแล้วให้ตบปากปากบวมไปหมดแล้วนะครับเนี่ย ผิดทุกวัน วัดกลางบางแก้วนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับนี่ รายการที่แปดก็เป็นเหรียญนะครับ แต่นี่เป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นเหรียญกลมค่อนข้างจะเป็นบล็อกคล้ายๆบล็อกกระสาบเลยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เพราะเหรียญคมชัดและสวยงามนะครับ ฝั่งนี้เป็นหลวงพ่อชินราชอีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อโสธรแบบนี้เลยนะครับ ซื้อเช่าเป็นหนึ่งนี้ได้สององค์เลยนะครับ หลวงพ่อชินราชกับหลวงพ่อโสธรนะครับ พระ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเลยนะครับนี่ เป็นเหรียญกลมนะครับ รายการที่แปด รายการที่เก้า เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงปู่ทวดสภาพผ่านการใช้นะครับกระไหลลอกๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับนี่ รายการที่สิบ เป็นเครื่องรางบ้างนะครับ เป็นหนังเสือนะครับ แต่ว่าดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ เหมือนเขาติดกาวไว้นะครับ เนี่ยมันดึงไม่ออกนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ความยาวนะครับ ไม้บรรทัดหายครับ แบบนะครับ ความยาวนะครับ ของหลอดเขาใส่หลอดมาอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ เกือบเกือบสองนิ้วนะครับ ขาดประมาณ สองสาม เซนนะครับนี่ ความกว้างของตะกรุดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เซนกว่าๆนะครับ หรือประมาณครึ่งนิ้วนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ ออกเนื้อดำนะครับ เป็นนางเม็ดมะเข็ดนะครับ กำแพงเพชรนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เม็ดมะเข็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านมากเลยนะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดเลยนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหล่อโบราณหล่อทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเหลืองอมเขียวเลยนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อชินราชร้อยองค์นะครับ เป็นหล่อฉีดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ กระไหลทองนะครับ ปีพศไม่ทราบนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระรูปหล่อนะครับขนาดเล็กนะครับเขียนว่า หลวงปู่ทิมนะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับ รูปเหมือนท่านนะครับ ต่อโค้ดศาลาที่ก้นนะครับเป็นรูปหล่อกระไหลทองนะครับ รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบหก เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆทองแดงขัดเงานะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ คืออะไรด้านหลังเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าเขา เป็นสถานที่อะไรนะครับด้านหน้าเป็นพระเจ้าตากนะครับปีสามแปดนะครับ เป็นบูรณะ สถาน พระราชวังไอ้พระราช พระราชวังเดิมนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับพระราชวังเดิม ปีสามแปดนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับ ขัดเงานะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นแหวนทองเหลืองนะครับหัวนี่จะเป็นเรียก เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ เพชรหน้าทั่งหรืออะไรสักอย่างนะครับแหวนนี้เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เป็นนางกวักแล้วก็เป็นพระยืนแบบนี้เป็น ตัวแหวนเป็น ฝาบาทนะครับ ด้านบนนี้ก็รู้สึกว่าจะเรียกเพชรหน้าทั่งนะครับถ้าเกิดว่าผิดถูกขออภัยนะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับหลังยันแบบนี้นะครับสภาพผ่านการใช้นะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับเนื้อตะกั่ว รายการที่สิบเก้าเป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้เล่นกันเป็นวัดรังสีนะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับพางนี้เนื้อออกเทานะครับลงบอลทองสภาพผ่านการใช้ด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับหลังยันห้านะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นผ้าปิดตานะครับ ออกคุกลักลงบอลทองด้านหน้านะครับพิมพ์ทรงแบบนี้เหมือนเคยได้มานะครับนี่ ที่ได้มาค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระนางพญานะครับเนื้อดินนะครับ สภาพผ่านการใช้เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ เรียกพิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะนี่นะครับนี่ นางพญานะครับยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสาม เป็นถัก สายสิญจน์หรือถักเชือกมาอย่างนี้เขาเรียกว่าหุ่นพยนต์นะครับเป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับ แต่ดูแล้วขลังดีนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระกุนะครับ ผมดูจากพิมพ์ทรงน่าจะเป็นนารายณ์ทรงปืนนะครับกระเทาะมุมนี้นะครับเป็นพระกุนะครับเป็นจังหวัดไหนแน่นี่ผมไม่ทราบนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับโตนิดนึง เดี๋ยววัดให้เลยนะครับ ความกว้างของพระนะครับอยู่ที่ประมาณสองนิ้วสูงอยู่ที่ประมาณสองนิ้วเศษๆนะครับแหว่งข้างนี้นะครับ ตามสภาพนะครับอันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับนารายณ์ทรงปืนนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นหยกนะครับเป็นหยกแกะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับนั่งบัวนะครับสองหน้านะครับเป็นหยกนะครับ เจาะรูนะครับเย็นเลยนะครับเย็นนะครับ เป็นหยกนะครับ ข้างบนเขียวข้างล่างจะออกขาวๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนะครับ เขียวไม่ทั่วองค์นะครับแต่ว่า ชิ้นค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับไม่ได้เล็กมากนะครับอยู่ที่ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆเลยนะครับ ความกว้างของหน้าตักอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับ ถือว่าชิ้นไม่ไม่เล็กมากนะครับพอประมาณห้อยคอได้นะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นหยกนะครับหยก รายการที่ยี่สิบหก เป็นแม่เป๋อนะครับ แม่เป๋อ นี่นั่งแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นของ ทะลึ่งหรือสับประดนนะครับอันนี้เป็นของค้าขายนะครับ ส่วนสูงที่ประมาณหนึ่งนิ้ว ขาถึงขาอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับตัวค่อนข้างเล็กนะครับเป็นของค้าขายของมหาเสน่ห์มหามงคลนะครับอันนี้ แต่ท่านั่งเขาอาจจะ ดูไม่สุภาพแต่เขาเรียกว่าแม่เป๋อนะครับรายการที่ยี่สิบหก ครบยี่สิบหกรายการนะครับ แต่นี้มาเพิ่มเติมก็คือเป็นของ สะสมนะครับเพิ่มจาก นอกเหนือจากยี่สิบหกรายการของพระแล้วนี่คือของสะสมนะครับ อันนี้คือเลี่ยมพลาสติกเก่ามาเลยนะครับแบบนี้นะครับได้ ได้มานี่ก็ ผมก็จะพอรู้เจ้าของเขาก็รู้นะครับอันนี้คือสะเก็ดดาวนะครับ สะเก็ดดาวส่วนมาจากดาวไหนนี้ ผมคงจะทราบไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าเป็นสะเก็ดดาวนะครับเขาก็ เอามาเลี่ยมใช้ไว้การเลี่ยมนี่คือเก่ามากแล้วนะครับ เป็นของดีจากนอกโลกนะครับอันนี้ก็เอาเป็นรายการพิเศษนะครับรายการของสะสมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ สะเก็ดดาวนะครับสะเก็ดดาว ดาวดวงไหนนี้ ไม่ทราบนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ